ได้แล้ว
ได้แล้วบ่เอาคือได้ไข่
แถวนั้นไหมคะแถวนั้นได้ไข่
เอา คือว่าลงท่านตำบักม่วงคือได้ไข่บัดนี้คราวนี้จะได้ชิมข้าวเหนียวทุเรียนจากจังหวัดจันทบุรีมาเอาบุญพระเวทเมืองเลยบ่ได้กินกับปุ่นกับซ้ำบ่มาเนาะแม่เนาะสู้ๆเด้อแม่เด้อสองทุ่มก็ได้กินดอกมื้อนี้
ตั้งร้านตั้งแต่แปดโมง
ใช่ไหม โอ้โหคุณแม่เอาใจทำมัน <laughs> เอาของกินอร่อยแน่ๆเลยใช่ไหมแม่ อร่อยมากดูน้ำยาก็รู้ว่าจะอร่อยเออผู้จัดการใหญ่นะครับสอนนมฟาร์มหนุ่มรูปหล่อใจดี อีกเจ้าหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
ยังยืนหยัดไม่ไปไหนมาไหนตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นไงยาย ฮะหกโมงแรงสิฮอดอยู่บ่หกโมงแรง <laughs> ไก่เขย่าของเราตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ยังบ่ทันเลิกบ่ทันแล้วครับไก่
หลายหลายครับผม เอฟ ซี คือเยอะมาก
ตอนนี้ประมาณกี่ถ้วยแล้วนี่
ตอนนี้สามร้อยสี่ร้อยถ้วยแล้ว
โอ้โห รถล่าสิไปใส่กับไปบ่ได้ครับพอพี่น้องยืนเต็มเลยครับของหลวงปู่สมชายพูดผิด ครับผม หลวงปู่ ดูสิครับ ข้าวเหนียวทุเรียนดูสิแม่ทางนี้อันนี้ก็คือ โอ้ยนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนดูสิพี่น้องก็เต็มทางนู้นก็เต็ม ทางนู้นก็ขนมจีนทางนี้ขนมข้าวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนไม่รู้ อันนั้นไก่เนาะ อันนี้บริการมาตั้งแต่กี่โมงครับ ตั้งแต่เช้าเลยสองทุ่มจะเสร็จไหมเอ่ยตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว อืม จ้าแม่ ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเด้อแม่เด้อครับผม โอ้ยเห็นพี่น้องเยอะๆดูสิร้อนก็ไม่ร้อนยืนรอข้าวเหนียวมะม่วง นู่นข้าวเหนียวมะม่วงน่าอร่อยจังเลย ดูสิพี่น้องยืนรอกันทางนู้นเต็มเลยครับ ทางนี้คือ อะไรครับนี่ โอ้ พี่น้องก็มายืนรอกันเต็มเลย เป็นแต่ได้กินอยู่บ่แม่มื้อนี้เฮาสองทุ่มก็สิแล้วอยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะ <laughs> สองทุ่มได้กินแน่นอน เขาเรียกอะไรก็ลูกนี่ โอ้ไก่เขย่ารสรสอะไรนี่ตอนนี้ รสปาปริก้าอุ้ยดูสิเขย่าตั้งแต่เมื่อเช้านี่จะบ่ายแล้วครับยังไม่เลิกเขย่าเลย เพราะว่าพี่น้องหลายเสียเหลือเกินมาจากไหนครับ โอ้มาจากร้อยเอ็ดนี่เองบ้านหนองผักแว่นใกล้ๆติดเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละเนาะ โอ้ยอนุโมทนาบุญด้วยเด้อไก่เขย่าโต้รุ่งจาก แอล เอ นะครับร้อยเอ็ด ไม่ใช่มีเฉพาะขนมทุอ่าข้าวเหนียวทุเรียนนะครับมี อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูกนี่ แม่เขาเอิญหยังกันนะแม่เนี่ยขนมฝอยทองโอ้ยอยากกินน้ำแม่เด้ ขนมฝอยทองนี่ โอ้ยดูสิครับขนมทุเรียนขนมทุเรียนโอ้ยเขาเอิ้นหยังก็ อันนำยะเอียเขาเขาเอิ้นหยังก็เออ ตายเป็นจะแซ่บเนี่ย เป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บ ทางหลังก็ได้ โอ้ยแม่ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับยืนกินอยู่นี่ละบัด พี่น้องก็ไม่หนีไปไหนนะครับ ขออันหนึ่งขอบคุณโอ้ยดูสิครับขอบคุณมากๆอนุโมทนาบุญด้วยสาธุขอบคุณมากๆครับ ข้าวเหนียวทุเรียน ดูสิเต็มเลย เนี่ยยังไม่ได้กินยังยังไม่ได้ลองก็คือ อ่า ไก่เขย่า มือหนึ่งจับขนมจีนมือหนึ่งจับข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> วันนี้น้ำหนักขึ้นแน่นอน <laughs> ใช่ไหมคะโอ้ยกินเสร็จแล้ววิ่งรอบบึงสักสองรอบเนาะ สามสี่กิโล ทางโน้นของ ทางโน้นก็จะเป็นขนมจีน ด้วยนะครับก็ยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลย แต่ของแม่นี่ ข้าวเหนียวทุเรียนนี่ยังเต็มอยู่นะครับยังเยอะอยู่ คิดว่ายังไม่หมดง่ายๆเพราะว่าก็ยังมีพี่น้อง ยังมารอรับ <coughs> นะเพราะข้าวเหนียวทุเรียนนั้นก็รสชาติดีมากอร่อยมากนะครับหอมหวาน
มาจากวัดเขาสุกิมนะครับ
โอ้โหนี้มาจากวัดเขาสุกิม
ของหลวงปู่สมชายนะครับ
วัดเขาสุกิม
ครับหลวงปู่สมชายนะครับที่นำมาครับ
โอ้ของหลวงปู่สมชายขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับสาธุครับมาจากหลวงปู่สมชายได้เมตตานะครับทุกปีครับ
ครับผม โอ้ดูสิทางนู้นก็สนุกสนุก บรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะครับวันนี้
มาจากจันทบุรี
ขณะนี้จะบ่ายโมงแล้วแต่ว่าพี่น้องก็ยังไม่ไปไหนมาไหนก็ยังยืนรอคิวที่จะรับ อาหารนะครับ
มาจากจันทบุรี
อ่า
เห็นหน้าตัวเองด้วยในกล่อง
จ้า นี่พี่น้องทางนี้มาจากจันทบุรีครับข้าวเหนียวทุเรียนจันทบุรี
หลวงปู่สมชายจิตต
โอ้ของ
โน
ของหลวงปู่สมชาย โอ้ประมาณเก้าโมงแปดเก้าโมงนะครับนี่ ยัง ไม่รู้จะไม่รู้จะจบตอนไหนเพราะพี่น้องเยอะเหลือเกินแล้วก็ข้าวเหนียวเอ้ยข้าวเหนียวทุเรียนก็ยังเหลือเยอะอยู่ ดูครับดูน้ำ ดูน้ำข้าวเหนียวทุเรียน ข้นมากเลยข้นอร่อยมากๆเลย เนี่ย กำลังทานอยู่เดี๋ยวนี้อร่อยมากๆเลย นะครับหวานหอมมากปกติจะเป็นคนไม่ค่อยทานทุเรียนแต่ว่า แต่วันนี้อดไม่ได้ครับ อร่อยจริงๆ ดูคนตัก คนตักก็มีแต่คนสวยๆงามๆ
คนกินก็หล่อ
คนกินก็หล่อหล่อ
ถ่ายวิดีโอก็หล่อค่ะ ขอให้รวยรวยบุญนะ
สาธุเช่นกันครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมาได้
สาธุ
ทุกปีทุกปี
ครับผม
มาบุญร้อยเอ็ด
มาบุญร้อยเอ็ด เมืองเกินร้อย เดี๋ยวก็จะกินต่อยังไม่หมดเลยมันอร่อยจริงๆ ดูครับน้ำทุเรียน ไม่อันนี้หม้อไม่รู้ว่าหม้อที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เยอะเลย น้ำทุเรียน น้ำทุเรียนห่อเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง ข้าวหมดนะครับ อืมตอนนี้ข้าวหมดแล้วใช่ไหมแม่
ข้าวสี่หม้อ
โอ้ข้าวเหนียวน่ะข้าวเหนียวทุเรียนนะหมดแต่น้ำน่ะยังเต็มหม้ออยู่เพราะฉะนั้น ลูกๆเขาก็เลย อ่า อ่าเอาใส่ถุงนะครับห่อใส่ถุงพลาสติก
ข้าว
ใส่ถุงนี้เราจะ เราจะเราบริจาคเลยใช่ไหมแม่
บริจาค
เอาบริจาค
บริจาค
บริจาคให้พี่น้องเออไปทำอยู่ที่บ้าน ใช่ไหมลูกอันนี้เราจะเอาห่อห่อน้ำ ห่อน้ำทุเรียนเอาไปแจกให้พี่น้องใช่ไหม อ๋อ
ข้าวมันหมดเอาน้ำแจก
ข้าวข้าวหมด
น้องเราไปทำข้าวที่บ้านกินเอา
อืมดูสิครับ ก็ไม่รู้จะเหลือเหลือเป็นร้อยๆถุงเลยนะครับนี่ พี่น้องก็ไม่หนีไปไหนทางโน้นก็เหมือนกันทางโน้นก็น่าจะเป็น เอ่อ คราวนี้น่าจะเป็นยำแล้วครับทางโน้น อยู่นี้ใกล้กันใช่ไหมลูกยำมะม่วง <laughs> ทางโน้นไก่เขย่าก็ยังไม่ไปไหนนะครับพี่น้องก็ยังรอไก่เขย่ากันอยู่ อ่ากำลังทอดไก่เขย่า ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ พี่น้องก็ยังเต็มอยู่ นะครับรออาหาร นะก็มีไก่เขย่ารส ก้า น้ำทุเรียนโอ้ยถุงใหญ่จังเลย <laughs> ทางโน้นก็ยังแจกกันนะครับ พี่น้องก็ยังไม่ไปไหนเลยครับแดดๆร้อนๆก็ไม่กลับ ทางนี้ก็ห่อน้ำทุเรียน ให้พี่น้องเอากลับไปทานอยู่ที่บ้าน นี่คือบุญผะเหวดเมืองร้อยเอ็ดครับ วันที่สอง ไก่เขย่าของเราตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ยังบ่ทันเลิกบ่ทันแล้วครับไก่เขย่าโต้รุ่งเมืองร้อยเอ็ด โอ้พี่น้องก็ยังยืนเข้าแถวกันเต็มอยู่ครับนี่ จะบ่ายสองแล้วก็บ่ทันได้แล้วครับมื้อนี้บ่ยอมกลับกันแล้วลูกพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมทางนู้นด้วยนะครับ ดูครับโรงทาน ตำมะม่วงใส่ปลาแห้ง ซี โอ เท่าแก่กี้ แล้วก็มีโรงทานขนมจีนนะครับคุณก้งร้อยเอ็ด คนก้งคนร้อยเอ็ดเบิ่งแหน่พี่น้องครับ พี่น้องยังยืนเข่าแถว รถล่าสิไปไสกับไปบ่ได้ครับพอพี่น้องยืนเต็มเลยครับ มื้อนี้มื้อแลงสองทุ่มก็บ่คือสิบ่เมื่อแล้วครับบ่ได้กิน ครับดูครับพี่น้องไม่ยอมกลับครับ บ่ได้กินก็สิบ่เมื่อ อีหลาหน่อยก็สิงงงี้เนาะอีแม่ยืนให้ยังโดนแท้ <laughs> ดูครับพี่น้อง พี่น้องชาวร้อยเอ็ดก็สิยืนถ่ายืนรอ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ได้แล้วบ่เอาคือได้ไข่
แถวนั้นไหมคะแถวนั้นได้ไข่
เอา คือว่าลงท่านตำบักม่วงคือได้ไข่บัดนี้ เออบัดนี้ได้ไข่บัดนี้ โอ้ อีแม่ได้ไข่บ่ ได้จักหน่วยได้จักฟอง ปาดเอาคือว่ายางออกจากโรงท่านตำบักม่วงใส่ไปแห่งคือได้ไข่บัดนี้ โอ้ได้ไข่พร้อมบัดนี้ โอ้ นี่ครับ
นะครับผมคุณพี่เอฟ
นี่
ซี หลายหลายครับผม เอฟ ซี คือเยอะมาก
เอฟ ซี คือเยอะมาก
เนาะครับเนาะแม่หมวยพี่อุ้มมามาบอกมาอยู่ครับผมยังมาไม่ถึงเนาะครับเนาะยังมาว่าในฮอดเนาะครับเนาะคุณพี่มาอยู่ครับ
อันนี้ อันนี้คือ ยำมะม่วง ดูสิครับ ยังไม่ได้เซามือเลยครับ สามสี่ชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวคุณพี่เมือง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  โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกเมืองไงครับผมนี่นี่ครับ
ทำลายแตก เอาชิมให้ดูหน่อย
อื
อ้
ม
ม <laughs> กลับกล้องกลับกล้อง
เดี๋ยวคุณพี่กลับก็ก่อนเด้อโอ้ยดอดา
อ่ะกลับกล้องก่อน เออกล้องลง <laughs> อร่อย
สุดยอด
การันตีได้
ปลาแดกอีหยังจะแม่นมาแสบคักแน่แต่คุณพี่
<laughs>
แสบปลาแดก
แซ่บแซ่บประเดี๋ยว
หอม
อืม ทางนี้ก็ยำมะม่วงครับ
ปลาแดกแสบแห้ง
ขนมจีน อ่าตอนนี้จะเป็น
พี่เดี๋ยวลองนัดให้ดูเด้อนี่
ยำมะม่วงแล้ว
เมื่อกี้เท่าแก่ป้อนเนาะครับเนาะเป็นเกียรติอย่างสูงเลยเนาะครับ
ทางนี้ก็เช่นกันครับ
นี่ครับ
ข้างนี้ก็คือกันครับ
ไอติมกระเบิดแล้วค่ะ
ข้างนี้ก็บ่ได้เซาตีนเซามือคือกันครับ
โอ้ยน้อง้ผะเหวดเมืองร้อยเอ็ดจะแม่น
โอ ย <laughs>
ใหญ่
เออ
ของแสบของนัวเนาะค่ะเนาะ
แซ่บแซ่บของแซ่บของนัว
ค่ะ
จ้า
นี่ล่ะเมืองร้อยเอ็ด
อยู่บ้านก็มีอยู่แต่ว่าคือบ่แซ่บซ้ำอยู่นี่บ่ อยู่นี่มันพี่น้องหลายเนาะครับผม จ้าอ่าอ่า <laughs>
อ่า ติ๊กต็อกของผมครับของพี่โป้งนี่แหละครับผมนี่คุณพี่นี่ครับผมมือคุณตาอยากออกกล้อง
ดูสิครับ สามแถวแต่ว่าเต็ม เต็ม ปิดถนนเลยครับนี่งานนี่ปิดถนนเลยครับพี่น้องเขาปิดถนนเลยครับเมื่อแรงสองทุ่มกับบ่ยอมเลิกครับนี่ สองทุ่มก็สิพักกันอยู่นี่ล่ะ <laughs> เอ้า หนูได้อะไรลูกเยอะจังเลยไก่เขย่าใช่ไหม ไก่เขย่าโต้รุ่งแล้วก็หนูก็ยังจะต้องมายืนรออีกอยู่เลยลูกหล่อจังเลยหล่อจังเลยรอไข่เลยลูกสองทุ่มจะได้ได้ไหมไข่วันนี้สองทุ่ม โอ้ยให้คุณยายซื้อให้ เอ้ย น่ารักแท้
อาจารย์หน่อยเอา
ครับผมโอ้คุณลุงนี่เท่ขนาดเลยมาแต่ไสครับคุณลุง
ผมมาแต่อุบลฮะ
มาแต่อุบลเลยบ่ป้าดเบิ่งในพี่น้องมาแต่อุบลได้บ่ดินึกว่ามันไทยไทยไทยเลดบ่แม่นนี่นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตัว
ว้ายขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะมารับอัน ไข่นี่บ่ โอ้บุญประเวทมาบุญประเวทเนาะนี่คือเอาบุญครับ ที่จริงอ่ะ แม่นมามายืนกับอยู่บ้านก็บ่อึดดอกมาจังซี่ก็ได้ มาเอาบุญนำพี่น้องนี่แหละเขาเอิ้นว่ามาเอาบุญ ครับอยู่เฮือนก็บ่อึดกินดอก โอ้นอียายได้เทิงอันเหนียวทุเรียนบัดนี้เขาเอามาเต็มกองอยู่ว่าซั่นแล้วว่า เสียเอาข้าวเหนียวเอามาเต็มกองสิคุยกินกับ เหนียวทุเรียน ครับสู้ๆเด้อแม่เด้อสองทุ่มก็ได้กินดอกมื้อนี้ อ่าสองทุ่มก็ได้ ใจเย็นๆคนทางพูดว่าอีกสอง อีกสองถุงก็หมดแล้วจัน <laughs> ฮอดคิวหมดพอดี <laughs> ฮอดคิวก็หมดดอกฮอดคิวหมดพอดีเป็นไงยาย ฮะหกโมงแลงสิฮอดอยู่บ่หกโมงแลง โอ้ย เอาเอาใจเย็นๆหกโมงแลง นี่โอ้คุณตาได้ไข่ เออข้างสิ มีเทิงน้ำมีเทิงไข่ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา อืม เออขอความขอความร่วมมือได้แล้วก็แยกซ้ายแยกขวาพะนะ อ่ะ สองทุ่มก็หมดดอกมื้อนี้สองทุ่มก็หมด
เจ้าของฟาร์ม
โอ้นี่เจ้าของฟาร์มครับ
เจ้าของฟาร์มสอนนกฟาร์ม
โอ้สอนนกฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
อายุ
โอ้สอนนกฟาร์ม
นะครับครับ
จากสอนนกฟาร์มผู้จัดการมาเองเลยนะครับนี่
ใหญ่
เถ้าแก่ใหญ่มาเองเลยร่วมบริจาคอนุโมทนา บุญให้กับพี่น้องนะครับไข่สอนรัก นี่ครับ
มาเป็นสามแล้ว
สอนนมฟาร์ม
สามนะสองนะ ไปแม่ไป
จ้าได้แล้วโอ้อียายก็ได้แล้วบาทนี่
โอ้ยขอบคุณครับเอา
ครับเอาน้ำให้ด้วยเอา เอา น้ำพร้อม ขอบคุณไอเฮียสอนนมมากๆเลยนะครับที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องวันนี้นะครับนี่ก็คือผู้จัดการใหญ่นะครับสอนนมฟาร์มหนุ่มรูปหล่อใจดี
ครับเจ้าของฟาร์มครับ
โอ้ยสุดยอดมากเลย
ของสอนนก
แม่อนุโมทนาบุญซอยกันนะสาธุ สาธุสาธุ
บรรจุยากหน่อยเพราะไข่มันยังไม่สุก
โอ้ไข่ เดี๋ยวไข่แตก <laughs>
ได้หมดทุกคน
ได้หมดทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเหลือประมาณกี่แผงครับนี่
เยอะเยอะ
โอ้มาเรื่อยๆ ฝากไปฮอดพี่น้องเด้อได้รับข่าวแล้วใครมาเรื่อยๆบ่อืดวันนี้ผู้จัดการใหญ่สอนนมฟาร์มเอามาเองผู้จัดการนม อ่าผู้จัดการสอนนมเพิ่นมาเองครับ แผงไข่เต็มหมดก็สิไปเอาอีกว่าซั่นสองทุ่มกะบ่ให้เมื่อ เอาอีกกะมาเอาอีกเด้อ <laughs> ข้าวเหนียวทุเรียนหมด เหลือแต่ข้าวเจ้าทุเรียนโอ้ข้าวเหนียวทุเรียนเหลือเหลือเท่านี้นะครับข้าวเหนียวทุเรียนเหลือเท่านี้ อืมอย่าแตกแถวอย่าแตกแถว <laughs> อย่าแตกแถว อืม ใครแตก อย่าแตกแถวครับอย่าแตกแถว
เข้ามาด้านนี้นะครับ
โอ้โหนี่ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงบรรจุอยู่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงออกเลยครับออกเลยครับใครได้แล้วออกเลยครับ
ใครได้ไปแล้วออกอย่ามาเอาอีกนะไปเลยออกไปเลยนะครับ
ครับนี่เป็นแถวที่สามนะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ยสองแถว
อ่านี่อย่างนี้ได้ไหมครับพี่ขอให้เข้าให้เข้าด้วยกันเลยอ่ะ เข้าได้ครับอ่าเข้าดีไหมนี่ไง อ่าได้ทุกคนได้ทุกคน
แบ่งกันนะพี่นะแบ่งกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังไม่ได้เดี๋ยวข้างหลังไม่ได้นะครับ
<laughs>
ได้ทุกคนคุณพี่ผู้ใดเอาบ่อปุ๋ยมากกับหอบไม่หอบบ่อปุ๋ยด้วยครับเด้อมื้อนี้หลายครับเดี๋ยวอยู่โน่นกิน
เออ เอ้ย พี่น้องทางนี้ยืนดู ยืนดูแล้วก็ยิ้มไปด้วยว่าทางพุทธพระกเห็นอย่างคือมวนแท้ <laughs> เฮ็ดบุญครับ นี่ทางนี้ยำครับ มียำแล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นไอศครีม นี่ยำบักม่วงครับ เอา โอ้ย
เท่านี้นะครับผม
ครับผมโอ้ยมีไอศครีมด้วยทางนี้ ตัวเล็กกินไหมไอศครีมนี่ ไอศครีมก็ยังเหลืออยู่อยากไหมลูก โอ้ยดูสิ วันนี้สองทุ่มคิดว่าไม่รู้จะได้กลับบ้านไหมเด้อนี่ สองทุ่มย่านบ่ได้เมื่ออยู่
ไม่ยอมให้น้ำลายแตก
<laughs> นี่ ทางนี้ก็ตัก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  พี่น้องก็รอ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  สนุกทั้งคนตักสนุกทั้งคนรอ <laughs> หืม โอ้ยมวนขนอนนี่นอ <laughs>
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทางนี้ก็มี น้ำส้มอุ้ยระวังหกลูก หกแล้ว เออเอา เอาละเด้อ <laughs> สนุกจริงๆ สนุกจริงๆ
ร่วยปังปัง
ครับ
คนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงยำมะม่วงสุขภาพแข็งแรงไอติมสุขภาพแข็งแรง
สาธุแม่
ไอข้าวปุ้นก็สุขภาพแข็งแรง
จ้า
คนถ่ายทำก็สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
บุญพระเวทปีนี้เริ่มวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้า
ค่ะ
ที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมเริ่มต้นมาครั้งแรกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามท่านผู้ว่าสุพรสุภศรเป็นผู้เบิกบุกเบิก
อืม อืม โอ้โห แม่จำได้ดีมากเลย
สานต่อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมนะคะ
อืม
ยำมะม่วงยายหมดแล้วยายต้องรอมะม่วงขอให้ทุกคนทุกท่านที่ทำโรงทานสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
รวยรวยเฮงเฮงผัวรักผัวหลงผัวรวมก้มไม่ลุก
สาธุ
ยายก็จะแข็งแรงเหมือนกัน
<laughs> อ่านยายก็จะแข็งแรงเหมือนกัน
ยายก็จะอยู่ปีหน้าเจอกันอีก
เจอหน้า <laughs> ปีหน้าเจอกันอีก
ได้ได้นะคะรวยรวยเฮง
อืม อ้าว
ถ่ายทำก็รวยรวยเฮงเฮง
คนไทย
สุขภาพแข็งแรงเมียเยอะๆเมียรักเมียหลงเมียรวมก้มไม่ลุก
พอแล้วนะทองพอแล้วน้ำยาไว้ รอให้แขกกี้กินด้วยพอแล้ว
หันหน้ามาอีกแล้ว
มางานบุญพระเวทเมืองร้อยเอ็ด ถ้าไม่ได้กินขนมจีนหรือแม้แต่ หลากหลายที่ให้เลือกนะครับขนมจีนเอ่ยอันเนี้ย เป็นข้าวเหนียวทุเรียน จากหลวงปู่สมชายจันทบุรี พี่น้องดูสิเต็มเลยครับตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่สองโมง สองโมงเช้าตอนนี้บ่ายโมงพี่น้องก็ยังยืนเต็มกันเลย ยังไม่กลับไปไหนนะครับ ดูสิอ่า ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยเต็มหม้อเลยครับหม้อหม้อตั้งหลายหม้อหมดก็เอามาเทหมดก็เอามาเท ผมก็เลยจะลองชิมเห็นแล้วว่าอยากลองชิมไม่ชิมแล้วก็จะกินจริงๆว่ารสชาติจะเป็นยังไงทำไมพี่น้องถึง ไม่ยอมกลับกันแดดร้อนยังไงก็ไม่ยอมกลับก็มีแต่อยาก อยากทานขนมจีนก็ทานแล้ว เดี๋ยวลองข้าวเหนียวทุเรียนจันทบุรี อืม หอม อร่อยมันอร่อยมากเลยลูก โอ้โหอร่อยมากๆเลย อีกสักคำหนึ่ง โอ้ยอยากจะได้สักสองถ้วยนะนี่นะ น้ำหนักขึ้นแน่นอนเลย สักสองถ้วยสักสองถ้วยอิ่มไม่ต้องกินข้าวเที่ยง วันนี้กินขนมจีนเพิ่งกินได้ถ้วยเดียวเดี๋ยวจะกินทุเรียนอีกคำหนึ่ง อืม หวานมัน เค็มนิดๆอร่อยมากเลยโอเค เดี๋ยวดูทางนู้นดูทางนู้น วันนี้ วันนี้บ่ายโมงก็ไม่กลับเนาะ สองทุ่มก็ยังไม่เลิก เนาะโอเคค่ะสวัสดีครับ